สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้กะมาเจอกับวันเนาะ วันสิพาพี่น้องมาเฮ็ดไอ้ผัดกุ้งใส่สะตอเนาะพี่น้องเนาะ ว่าหน้าตาสิเป็นออกมาเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง วันเฮ็ด วันกะมีเครื่องผสม มีหัวหอมแดงแล้วก็มีพริกเนาะพี่น้อง แล้วมีกระเทียมแล้วก็วันสิใส่กะปิพร้อมเนาะ แล้ววันก็มีหอมโหระพาน้อยหนึ่งใส่พอมันหอมเนาะ ถ้าพี่น้องบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เนาะ แล้วก็มีสะตอ แล้วก็เฮาก็มีพระเอกของงานเนาะ พระเอกของเรื่องก็คือกุ้งพี่น้อง กุ้งนี่วันลวกไว้เลยเด้อ มันถึงสิบ่ได้เฮ็ดนานเนาะ ลวกไว้เรียบร้อย ก็มีกุ้งเนาะพี่น้อง เดี๋ยววันสิไปโขลกกระเทียมโขลกพริกเลยเนาะ วันก็สิเอาพริกกับกระเทียมลงไปโขลกเลยพี่น้อง แล้วจ้าวันก็สิเอาหัวหอมลงไปเนาะ โขลก แล้วพี่น้องวันก็เอาตำพริกใส่เลยเนาะ วันก็มีหมู หมูสับเนาะพี่น้อง วันสิเอาลงไป ใส่หมูสับนิดนึง ตามด้วยกะปิพี่น้อง น้ำปลาลงพี่น้อง พร้อมด้วยน้ำมันหอย กุ้งลงไปเลยนะพี่น้อง พร้อมด้วยสตอ สตอลงไปเลย ชิมรสชาติกันนะพี่น้อง อืม แซ่บหลาย แซ่บพี่น้องนัวกะปิ ถึงเผ็ด อร่อยจ้า กินกับข้าวสวยร้อนพี่น้อง จ้าพี่น้องวันนี้ก็สุดท้ายวันก็สิเอาใบบัวละพาลงเนาะ ถ้าไผบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้นะแต่ว่ามักวันมักใส่เนาะ มันสิได้หอม นี่จ้าพี่น้องวันเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผัดกุ้งใส่สะตอเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้องหน้าตา เป็นตาแซ่บบ่ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะพี่น้องแซ่บๆวันซิมแหละ และพี่น้องวันกะ และพี่น้องถ้ามักเอ่อวันเฮ็ดกับข้าว ก็ขอให้พี่น้องเอ่อซอย Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้วันเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้วัน แล้วก็วันก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ เจอกับวันในคลิปหน้าว่าวันสิเฮ็ดหยังกินเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง วันก็ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สบายดี